โอไฮโอโกไซมัสึไม่ใช่ไหมวะ สวัสดีจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอ่อโอซาก้าเนาะกำลังจะเข้าโรงแรม นั่งลีมูซีนบัสมาลงที่สถานีนัมบะโอแคท
ใช่ครับ
กำลังจะเดินไป โรงแรมประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดินเอาเพราะว่า ก็เดินไปเรื่อยๆ
ชิวๆ กินลม
กระเป๋าคนละสองใบเอง
กระเป๋าคนละสองใบครับ
เป็นการมาเที่ยวโอซาก้าครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะ พวกเราพักที่โรงแรมอาป้าโฮเทลนัมบะมินามิเอบิซุโชเอกิซินเชไกค่ะ พักที่นี่เป็นจำนวน สี่ คืนรวดเลยนะคะ เพราะไม่อยากแบบขนย้ายของเปลี่ยนโรงแรมบ่อยๆ ก็ตกคืนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ว่ายังเช็คอินไม่ได้นะคะ พวกเราก็เลยฝากกระเป๋า แล้วออกมาเดินเล่นทานอาหารคั่นเวลารอเช็คอินค่ะ
เอาแล้วทุกคนเมื่อตอนนั้นตอนไปปูซานเราก็ไปเล่นนะคะ อันนี้มาเจอที่ญี่ปุ่นไม่เล่นก็ไม่ได้อะเนาะ มาดูว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่กัน
มาลองกด จะได้ไหมไปดู
เออ
จะเล่นไหมอันเนี้ย
เล่นตัวเองเล่นให้ดูแล้วกัน มา
อ่ะ
มันน่าจะอ้อมไหมอ้อมไปตักฝั่งนู้นไหม เออ เอามาเยอะๆ วืด
โอ้โห
เม็ดเดียว เอาลง ปล่อย ปล่อยดีเบอร์สองเปล่า
ร้อยเยนค่าเรียนรู้
จบกัน จบกัน
เล่นไม่เป็น
อันเนี้ยน่าจะเป็นปุ่มลดให้มันต่ำลง อันเนี้ยเป็นปุ่มตักลอง อยากได้อันเดียวอีกเด้อ ยอมแพ้แล้วค่ะทุกคนไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเสียเงินไปหลายร้อยเยน แล้วเราก็เดินมาที่ตลาดคุโรมงนะคะ ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ของเมืองโอซาก้านะคะ อาหารทะเลเยอะมากแล้วก็สดมากๆค่ะทุกคนก็จะมีร้านขายของฝากต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลานะครับผมก็ลองมาชิมกาแฟร้านนี้ผมเห็นเมล็ดเมล็ดกาแฟแบบกำลังคั่วใหม่ๆ แล้วกลิ่นหอมมากเลยครับผม อร่อยมากครับเขาเอามาให้ชิม
ไปเลยเข้าไปสั่งเลย
เดี๋ยวเราสั่งเลยครับ Yes อ่า yes
เอาวันชิมดิ รสชาติ
วิ้งเลยอ่ะ โหคั่วหอมๆเลยครับเอาตากล้องลอง ตากล้องคงต้องลองนะ
เอาไหมล่ะ มันก็มีหลายอย่างอยู่นะ ดูดิ เออ ที่จริงมาซื้อของฝากอยู่นี่ก็ได้
ไม่ต้องไปซื้อที่สนามบินอ้วน
อ๋อ ว้าวว้าวว้าวเอาเลยไหม เอาเลย แท็กฟรี
เราก็เจอเป้าหมายแรกของเราเลยนะคะ ก็คือร้านของฝากค่ะทุกคน ก็จะซื้อที่นี่เลย จะไม่ไปซื้อที่สนามบินค่ะ เดี๋ยวเดินเล่นกันก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อนะคะ
ดูก่อน มีโดนัทสี่ร้อยเยนกับ น้ำเต้าหู้ yes one yes はい、どうぞ。大阪はい、どうぞやってください。อันนี้นะครับน้ำเต้าหู้แบบสดๆเลยนะครับ
รสชาติ
เข้มข้นมาก
มันเข้มข้นนะ แต่ว่าเขาจะจืดๆหน่อยเนาะ
นะไม่เหมือนไม่มีน้ำตาลนะคั้นสดๆเลย
แต่ก็ดี สุขภาพ
ข้นมากเลยครับ ที่ร้านนี้เขาขายหลายอย่างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเต้าหู้นะครับ
อืม
เกี่ยวกับนมถั่วเหลืองนะครับ
ทั้งวันของการเดินทางพวกเรายังไม่ได้ทานอาหารกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกินอาหารกันเลยค่ะ
ก็สแกน คิว อาร์ code ใช่
กว่าจะสั่งก็เย็นนี้เสร็จ
อืม
เพราะหมดแต่เลือกเมนู
นี่ไง เอาเป็นอันนี้เลยไหม เป็นเซตเลยไหม
เป็นเซต
เอาอันนี้ไหม
เออหนึ่ง one order
Yes wasabi wasabi order
ได้อาหารมาครบแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ หิวมาก
นี้เราก็มาลองขนม กันนะครับ เพราะว่าเราจะซื้อกล่องใหญ่ เราก็เลยมาลองอันเล็กก่อน สองร้อยเยน
เย็น ที่ไม่ร้อน
ข้างในก็จะเป็น
เฮ้ย เออ กินไปเลย ลองชิมดู
แบบนี้นะครับ
เป็นไงอ่ะ
อืม อร่อย ข้างในจะเป็นนมนมข้างนอกจะกรอบๆถ้าบ้านเรานะผมว่าเหมือนอะไรรู้ปะ
ทองม้วน
กูเรโกะที่ตัวเองชอบกินอ่ะที่มัน
อ๋อเหรอ
อืม อ่ะประมาณนั้นครับนมข้างในเป็นนมนม อร่อย
เดี๋ยวค่อยมากลับมาซื้อ
เดี๋ยวกลับมาซื้อเป็นเป็นกล่องอร่อยอร่อย เขาซื้อกันเยอะมากเลยเนี่ยมีช่วงหนึ่งเห็นรู้สึกว่าคนไทยมาหิ้วกันแบบเยอะเลย ตัวนี้ มันจะเป็นแบบไปไกลไปไกลกว่านั้นก็ได้
ไม่วันหลังไง
ไม่ไหวเนี่ย ไม่ไหวเนี่ยไม่เลยเอา
ตอนนี้อิ่มอยู่
เอาว่า เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ครับอูนิเซตนี้เซตนี้เท่าไหร่
สอง
หกร้อย หกร้อยกว่าบาท
อืม โดยประมาณ
โบ๊ะโบ๊ะเลยครับหกร้อยโบ๊ะโบ๊ะเลยอูนิมาถ่ายใกล้ๆ
อุ้ยแต่มันสดมากเลยนะ
แต่กล้องฉันอยู่ไหนวะ
อุ้ยแต่มีอาหารแบบเยอะมากเลยเนาะ พูดถึงเราไม่ต้องไปกิน
เองหกร้อยกว่า
ดูดิ
เยนเมื่อกี้เท่าไหร่
เมื่อกี้เราหมดไปประมาณเจ็ดพันเยนก็ประมาณพันหกร้อยกว่าบาท ก็อร่อยไง แต่เขาสดไงอันนั้นอะ
อันนี้ก็สดครับอันนี้ก็สดอย่าไปเชื่อ ดูดิอันนี้ก็มีเยอะแยะเลยครับ
<laughs> อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปนี้ให้ เอายี่ห้อที่แพงที่สุดมันจะได้ฉุนที่สุด
อืม อะไร
ไม่ใช่หนูชอบเหรอไมงา
ยังไม่อิ่มเหรอ
ยังไม่อิ่มครับ
จะมาฝากท้องในนี้อีกเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่แบบดีนะ
ข้าวผัดอ่ะ
สำหรับกินง่ายๆเนาะ ซื้อไปกินอยู่โรงแรมได้ อันนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตตั้งอยู่ในตลาดปลานะคะ อยู่ห่างจากโรงแรมประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ อะไรปวดขาแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับเดินกันกระหน่ำ
ไอเทมแก้ปวดขา
ไอเทมแก้ปวดขาของเรา
ปวดเท้า
นี่เป็น เป็นกลิ่นที่ออกใหม่นะครับผมเราต้องไปทดสอบว่ามันจะหอมเบิร์นไหน แต่ตัวเนี้ย ซื้อไปให้หมาม้าใช้ดีมากดีมาก
โอเคป่ะ
ไปจ่ายตังค์เอานี้ด้วยนะ อืม
มาวันแรกได้อะไร
มาวันแรกได้ของฝากครับของฝากครับราคาครับ
กล่องละหนึ่งพันห้าสิบเยน แล้วก็ถั่ววาซาบิ
ได้เวลากลับโรงแรมไปเช็คอินแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะพาดูห้องข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ขอนอนพักผ่อนยาวๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ครับโรงแรมนี้บริการดีมากเลยครับ เปิดมาก็มีของใช้ประจำนะครับทุกวันเขามาเติมของให้ตลอดเลยนะครับเป็นชุดเสื้อผ้าผ้าขนหนู ชุดนอนอะไรเงี้ยนะครับครบเลยครับผม เจ๋งอ่ะ ขึ้นลิฟต์จะลงไปกินข้าวกัน วันนี้จะไปกินอูด้ง
มันเขียวแล้วนะ อ๋อ ตรงไปใช่ไหม
เอาบัตรคืนก่อน
อ๋อปากกาที่นี่น่ารักอ่ะ
หืม ไม่จริง
แต่ชอบที่อาบน้ำอันนี้มากเลยนะ อันนี้อันนี้
โรงแรมอยู่ใกล้ลอสันนิดเดียวเองนะคะ แล้วเราก็เดินข้ามไฟแดงมา แล้วก็จะเจอร้านนี้นะคะ อยู่เยื้องๆทางด้านซ้ายค่ะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูในร้านนะคะ แล้วก็มาดูเมนูกันว่ามีอะไรน่าทานกันบ้าง
อันนี้เป็นโซบะเย็นครับ มาทานตอนเช้ากัน
ตอนเที่ยงแล้วจ้ะ
มื้อเช้าของเราไง
ตื่นสาย
โอ้โหตะเกียบครับตะเกียบครับพี่ท่านตะเกียบ ตะเกียบ
อันนั้นน่าจะเป็นหมูย่าง อืมอันนี้น่ากิน อันนี้น่าจะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ
อิ่มมากค่ะทุกคน ร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะ ใครมาพักแถวนี้แวะมาได้นะคะทุกคน แนะนำเลย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อเลยค่ะ
อันนี้กำลังไป หากินกาแฟกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกาแฟนะคะ มานั่งรอเพื่อนเพราะว่าจะมีเพื่อนเดินทางมา เจอกันที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยมานั่งรอก่อน ยังไม่ได้ออกไปเที่ยว แต่เมื่อวานเนาะทุกอย่างแบบปุบปับ ไม่ได้ plan แบบว่าซื้อตั๋วรถไฟอะไรมาเพราะดูแล้วว่าเออนั่งลีมูซีนบัสมาจากที่สนามบินมันก็ง่ายเหมือนกันก็เลยไปซื้อตั๋วที่หน้าสนามบินเลย ราคาประมาณสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทไทยค่ะแพงอยู่เหมือนกันเงินไทยประมาณสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท เดินทางเข้ามา ตรงนัมบะในโอซาก้าค่ะ ประมาณชั่วโมงนึงแล้วเราก็เดินทางจาก ที่สถานีอ่ะ เดินมาเลยนะคะ ประมาณยี่สิบนาทียี่สิบกว่านาทีประมาณ สองกิโลเมตรนะคะก็ลากกระเป๋ามาให้อย่างนั้นแหละคนละสองใบแล้วก็เอากระเป๋าไปฝากไว้ที่โรงแรม เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เอาไปฝากกระเป๋าไว้เขาก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนว่าเราอะฝากไว้จำนวนกี่ใบแล้วว่าเวลาเช็คอินอย่างเงี้ยเราก็เอา คิว อาร์ code นะคะมาให้เขาสแกนแล้วก็เช็คอิน ก็เอากระเป๋าขึ้นไปห้องตามปกติเลยค่ะห้องพักก็โอเคนะคะ เราอยู่ชั้นสิบสอง อืม อุปกรณ์ก็โอเคพื้นที่ก็ กว้างพอใช้ได้กางกระเป๋าได้อะไร เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไหนต่อนะคะ
มีไส้ถั่วแดง red bean แล้วก็เป็นอ่า sweet potato แล้วก็พรีเมียมคัสตาร์ดมีคัสตาร์ด red bean แล้วก็
ขายยังอ่ะ ขายแล้วดิสั่งได้
ใครแล้วก็เขายืนกินอยู่เนี่ยเดี๋ยวสั่งให้
เอา red bean
อ่า Can I have one red bean?
โอเคโอเค
Okay. กินเลย
ฮ่า ร้อนมากเลยครับ
เพิ่งออกจากเตาเลย
ปลาอย่าตกนะปลา ปลา ปลา
อันนี้เป็นไส้ถั่วแดง
ร้อนๆเลยครับแต่ตอนนี้ผมยัง
เอา กินไม่ได้
กินไม่ได้นะครับร้อนร้อนมาก
ถ้ากินร้อนๆก็อร่อยนะเอาค่อยๆกิน
ผมว่าอร่อยฮะ
เราอะ จะมาจับม้าหลายรอบแล้วอะทุกคนมันไม่ได้เลย
นะคะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้พันเยน ก็จะคำนวณมา ลุยไหม สู้ไหมสู้
ลุยครับ
<laughs>
โอ้ ไปไปดูคนอื่นดีกว่า
<laughs> หมดไปเท่าไหร่
น่าจะ
สองพันวอนเอ้ยสองพันเยนได้อยู่
สามพันนะครับวันนี้ไม่แลกไปสามรอบ แล้วก็ไม่เหลือเลย
ยอมแพ้ค่ะวันนี้
ยอมแพ้จริงๆครับ
เพื่อนที่นัดเจอก็มาแล้วค่ะทุกคน มาถึงช่วงเย็นพอดีเลย พวกเราก็เลยพากันไปเดินเล่นที่ย่านโดทงโบรินะคะ โดทงโบริเนี่ยเป็นถนนที่ยาวเลียบคลอง เกิดขึ้นเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อนค่ะ ประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง ค่ะ สร้างโดยการขุดคลองเพื่อเชื่อมต่อกับแม่น้ำสมัยนั้นค่ะ คำว่าโบรินั้นมาจากคำว่าโฮริที่แปลว่าคลองนั่นเองค่ะ ช่วงที่เราไปก็คือเป็นฤดูร้อนของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือผู้คนเยอะมาก
ทุกคนตอนนี้เรามารอคิวซื้ออะไรนะชีสเค้ก
ชีสเค้กที่อร่อย
คนเยอะมากดูข้างหลัง
คน
ร้านปิดสองทุ่มนะคะ ตรงเข้ามาจากเอ่อทางเข้าจาก
ถนน
ถนนหลักเนาะ
ใช่
ระหว่างรอเพื่อนซื้อชีสเค้กเรามาซื้อชา ชาไข่มุก เฮ้ย มีไข่มุกอยู่เนาะเมื่อกี้สั่งไข่มุกอยู่ใช่ไหม
อืมมีสั่งไข่มุกอยู่
รอคิวที่ห้าสิบเจ็ด ได้แล้วนะคะอันนี้สามแก้วเป็นไซส์ เอ็ม หวานน้อยอร่อยมาก เดี๋ยวไปรอเพื่อนที่ร้านชีสเค้กต่อ น่ากินอ่ะ กินเลย เป็นไง
อือหือลอง
ไม่ เขาจะลองของเขา
อร่อยมาก อร่อยอร่อย
แก้วใหญ่เนาะ
ตอนนี้พวกเราก็ซื้อชีสเค้กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้มาสองก้อนค่ะ แล้วก็เดินหากุริโกะแมนค่ะทุกคน เป็นสัญลักษณ์ที่ใครมาโอซาก้าแล้วต้องมาถ่ายให้ได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาไม่ถึงนะ
เย้ มาถึงโอซาก้าแล้วนะคะ ทั้งจะกินทั้งจะถ่ายรูปเนาะเออ
มารีวิวชีสเค้กหน้าป้ายกุริโกะแมนกันเลยค่ะ เริ่มเลย
<laughs>
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะหนึ่งสองสาม
มันมีข้างล่างด้วยปะ
อุ้ยมันจริงๆมันต้องได้ข้างล่างด้วยอ่ะ
ใช่มันต้องแบบดึงนี้ได้เลยอะ
อร่อยมาก
ลอง
หลังจากทานชีสเค้กแล้วนะคะ ถ่ายรูปแลนด์มาร์คของโอซาก้าเรียบร้อย พวกเราก็เดินเล่นค่ะ แล้วก็ไปเจอช็อป จี ยู ค่ะทุกคน ฤดูกาลนี้ขอบอกว่าราคาดีมากๆ แล้วคอลเลกชันคือแบบเอาไปใส่ที่ไทยได้อะค่ะ สอยมาหลายตัวอยู่นะคะ และผู้คนมากมายร้านอาหารก็เต็มเหมือนกันค่ะทุกคนเดินหาแทบทุกร้านเลย ก็เลยไปจบที่ร้านราเมงนะคะ ร้านราเมงที่เราเลือกเป็นมื้อค่ำในวันนี้นะคะ ก็คือคิวยาวมากเหมือนกันค่ะ คิวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ เราก็จะเลือกเมนูแล้วก็รอพนักงานมาแจ้งค่ะ แต่เอาจริงๆแล้วก็คิวก็รันไปเร็วมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้เครื่องรับสัญญาณเมื่ออาหารเสร็จเป็นแบบนี้เลย พร้อมด้วยเครื่องดื่มนะคะ ตอนนี้รอราเมงค่ะ สงสัยเดินเยอะเกินเลยรู้สึกหิวมากเลยค่ะ มาแล้ว หิวมากๆเลยค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ทานเสร็จแล้วก็คือจะกลับโรงแรมเลยค่ะ ฝากติดตาม Day สาม ใน Ep สอง ด้วยนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย